สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆนะคะ ผ้าตัดเสื้อคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ราคาผืนละสองร้อยบาท ราคาผืนละสองร้อยบาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเสื้อคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ราคาผืนละสองร้อยบาทค่ะ วันนี้สั่งซื้อสองผืนสี่ร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ คุณลูกค้าขาบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบนะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ งานผ้าไทยผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ค่ะ ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมโดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้สำหรับผ้ารุ่นนี้ค่ะ ใช้งานง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขานำไปตัดเสื้อนำไปตัดผ้าถุงหรือว่านะคะจะเลือกนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะ จากนั้นก็วางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเรามีทั้งหมดหกเฉดสีค่ะ วันนี้นะคะเรามีให้เลือกให้ช็อปนะคะ ทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ คุณลูกค้านะ ให้คุณลูกค้านะคะดูนะคะ ทีละหนึ่งสีแบบนี้ได้เลยยินดีค่ะนำไปตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าค่ะถ้านะคะ เป็นไซส์ปกตินะผืนหนึ่งพอค่ะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่านุ่มอ่ะมาตัดเป็นเสื้อเชิ้ตนะ แล้วก็เสื้อนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ก็สามารถตัดได้คุณลูกค้าค่ะผืนนี้สีม่วงค่ะ จะเป็นสีม่วงครีมนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย หรือว่านะคะจะชอบเป็นสีน้ำเงินครีมแบบนี้ก็สวยค่ะ สีน้ำเงินครีมแบบนี้ก็สวยคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าจ๋านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อหนึ่งผืนได้ไหมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะขออนุญาตนะคะ บวกค่าจัดส่งนะคะ เพิ่มเติม สามสิบ บาทเป็น สองร้อยสามสิบ บาทจาก สองร้อยสามสิบ บาท ถ้าซื้อหนึ่งผืนนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืน สั่งซื้อสองผืนอาจจะไปตัดเป็นเสื้อคู่หรือว่านะคะ อยากตัดเป็นเสื้อนี่แหละแต่แบบอยากตัดเป็นแขนยาวนะคะ อยากแต่งแขนนู่นนี่นั่นคุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนสี่ร้อยบาทค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะสองผืนสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าจะชอบเป็นแบบว่าเป็นสีสว่างสว่างหน่อยนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินขาวผืนนี้ก็สวยเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะผืนนี้สีน้ำเงินขาวผืนนี้สีน้ำเงินขาวค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะอยากดูอยากชมสีเพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าจ๋ากดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย เดี๋ยวพาดูพาชมนะคะใน